สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาอีกแล้วพี่น้องจ๋ามื้อนี้มีแนวกินมาฝากก็คือ ขนมปังลิตเติ้ลซีว่าซ่าน ใส่เอ่อใส่ครีม เนยสดว่าซั่น เบิ่งพี่น้องจ๋า ขนมปังลิตเติ้ลซีว่าซ่านที่เพิ่นเอ่อไปเข้าแถวเข้าคิวรอกันโอ้โห ยาวเหยียดยายนางก็เลยไปเข้าอ่า เข้าคิวรอนำเพิ่นเข้าคิวรอซื้อนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเคยกินแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ากะแซ่บอยู่มาพี่น้องมากินนำกันแต่ว่าก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งมันสิอ่าแตกออกแล้วพี่น้องจ๋ามันโดนหลายแล้วก็มันกับเอ่ออิหยังล่ะ มันใส่มันสิแตกออกแล้วเนาะ <laughs> ว่าซ่าน มามากินกันเลยจ้ะ บีบ บีออกเนาะพี่น้องว้าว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  เห็นบ่จ๊ะอืม มื้อนี้กินกินของบ่แม่นของพื้นบ้านบ้านเฮาเนาะกิน อิหยังก็บ่รู้ล่ะ อืมพี่น้องจ๋า มันเป็นเนยเนาะค่ะเนาะใส่ครีมใส่เนย อืม อันที่สองพี่น้องจ๋า หิวมากกับประคบประงมอย่างดีพี่น้องเอ้ยย่านจะมันเละ อืม ว้าว อืมกินครึ่งหนึ่งก็เนาะเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ <laughs> อีกจักอันเนาะพี่น้องจ๋า ยายนางคือกินบ่เบิดหรอกห้าอัน เพิ่นขาย อืม ห้า ห้าชิ้นร้อย <laughs> กินต่อไปพี่น้องจ๋า ว้าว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  ไส้ครีมเนยสดว่าซ่าน <laughs> อืม อืม ฟิน <laughs> อืม อีกเครื่องหนึ่งพี่น้องจ๋า อืม จะได้ <laughs> รู้สึกว่าเพิ่นไปขายอยู่ไสเนี่ย คนเข้าแถวยาวเหยียบเลยพี่น้องจ๋า แรกๆเนาะจ้ะ แต่บัดเดี๋ยวนี้ก็บ่ยาวพอปานใด <laughs> ยายนางก็ว่าเออมันแซ่บปานใดเด้อเนาะ ไปเข้านำเพิ่นเบิ่ง <laughs> ก็เคยกินหลายเทื่อล่ะพี่น้องจ๋า มีเทื่อนี้แหละก็คิดฮอดพี่น้องก็เลยเอามาสู่กันกินเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ซอยเพิ่นโฆษณาแต่อย่างใดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อืม แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ